สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทำกับข้าวนะครับผมซึ่งกับข้าวเนี่ยมีชื่อว่าเมนูอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับผมซึ่งผมเองก็ไม่เคยทำนะฮะแต่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ก็รู้สึกว่าอยากกินเมนูแบบนี้นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับทุกคน โอเคหอมมากเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมัน
โอเคก็จะมี ว้าว ทีนี้เราก็ใส่ไก่เข้าไป อุ้ยอร่อยมากเลยทีนี้ โอ้โหไปคนเดียว ทำคนเดียว ปิดฝาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวรอสักประมาณ10 นาทีนะครับ